สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ในเม็กซิโกกันดีกว่านะครับผมหากใครจำได้นะครับผมเมื่อนานมาแล้วเนี่ยเราเคยทำคลิปเรื่องราวของโอวิดิโอ กุสมานไปนะครับตัวของเขาเองเนี่ยคือหนึ่งในลูกชายของเอลชาโปพ่อค้ายายักษ์ใหญ่ตัวพ่อแห่งวงการยาเสพติดที่แม้ว่าตอนนี้จะถูกจับไปแล้วเนี่ยแต่อิทธิพลของเขาก็ยังคงกว้างขวางแล้วก็มีอำนาจมากมายอยู่ลูกชายของเขาเองเนี่ยหลายๆคนก็ได้เข้ามาร่วมบริหารคาเทลต่อจากพ่อหลังจากที่พ่อโดนจับไปซึ่งแก๊งค้ายาของเอลชาโปเนี่ยนะครับก็คือซินาลัวคาเทลที่ตั้งอยู่ในซินาลัวที่นี้เองนะครับผมเมื่อ3ปีก่อนเนี่ยก็ได้มีเหตุการณ์ที่ตัวของโอวิดิโอ กุสมานถูกจับไปแล้วนะครับผมตัวของเขาเนี่ยมีฉายาว่าเอลราตอนครับซึ่งแปลว่าเจ้าหนูนั่นเองนะครับผมด้วยความที่ว่าเขายังเป็นเด็กหนุ่มอยู่นะครับและตอนที่เขาโดนจับไปในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยโดนจับไปก็จริงนะครับแต่รัฐบาลเม็กซิโกอ่ะต้องยอมปล่อยตัวเขาออกมาคิดดูดิว่าแก๊งค้ายาซินาลัวคาเทลอ่ะมีอำนาจมากขนาดไหนจับได้แล้วนะแต่สุดท้ายต้องยอมปล่อยออกมาเพราะถ้าหากไม่จับเนี่ยเกิดสงครามแน่นอนนะครับผมในตอนนั้นเองเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ3ปีก่อนนะทางกองทัพของซินาลัวคาเทลก็ได้ออกมาโชว์อำนาจโชว์พลังกันยกใหญ่เลยนะครับผมมีทั้งรถที่ติดปืนแบบต่อต้านรถถังมานะครับหรือว่าจะเป็นแบบอาวุธหนักอาวุธสงครามต่างๆมากมายเนี่ยก็ได้เอามาโชว์กันหมดเลยสุดท้ายทางประธานาธิบดีเม็กซิโกเนี่ยนะครับผมคิดว่าชีวิตของผู้คนชีวิตของประชาชนเนี่ยยังไงก็สำคัญกว่าอยู่ดีนะครับสุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยออกไปนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยได้เกิดสงครามขึ้นมาอย่างแน่นอนแล้วสงครามในคราวนี้เองอ่ะสู้ลำบากด้วยถูกไหมเพราะการสู้กับแก๊งค้ายาเหมือนการสู้แบบกองโจรอ่ะมันสู้แล้วก็หนีหายไปทำเนียนเป็นประชาชนกลับมาสู้ใหม่มันทำให้การต่อสู้เนี่ยยากมากๆและจะมีผู้เสียหายเยอะมากๆยอมดีกว่านะครับผมแต่เหตุการณ์การยอมเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นความอับอายขายหน้าเป็นอย่างมากนะครับถูกไหมเราจะจับแบบจับคนร้ายอ่ะจับมาได้แล้วอ่ะแต่แบบว่ากำลังของคนร้ายมีเยอะสุดท้ายต้องปล่อยไปนะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ทำให้ทางเม็กซิโกเองอ่ะสูญเสียความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากแต่เมื่อวันที่5มกราที่ผ่านมานะครับผมดูเหมือนว่าจะมีการจับกุมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งตัวของโอวิดิโอ กุสมานหรือว่าเอลราตอนลูกชายของเอลชาโปก็ได้ถูกจับอีกครั้งนะครับผมในการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยมีการต่อสู้กันรุนแรงเกิดขึ้นมากๆนะครับผมสุดท้ายจับกุมได้ก็จริงแต่มีผู้เสียชีวิตแค่ในเหตุการณ์การจับกุมนะครับปาเข้าไป29คนแล้วและการจับกุมครั้งนี้เองเนี่ยทางอเมริกาก็ต้องการให้ตัวของโอวิดิโอ ถูกส่งตัวข้ามแดนมารับโทษที่อเมริกานะครับผมทางอเมริกาเองเนี่ยก็ตั้งค่าหัวของคนที่ให้ข้อมูลในการที่จะนำพาไปสู่การจับกุมเขาตั้งค่าหัวไว้ที่5ล้านดอลลาร์ด้วยนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยดูเหมือนว่าการจะส่งตัวไปยังอเมริกาเนี่ยซึ่งมันเป็นฝันร้ายที่สุดของพ่อค้ายาเลยนะครับพ่อค้ายาเม็กซิโกเนี่ยกลัวที่สุดคือการถูกส่งไปอเมริกาเนี่ยแหละยังไม่เกิดขึ้นทันทีนะครับผมเพราะว่าตามข้อมูลกฎหมายเองเนี่ยนะครับจะต้องมีกระบวนการการทำอะไรต่างๆก่อนที่จะส่งไปและจากข้อมูลณตอนนี้เนี่ยที่ได้มีการรายงานออกมาผ่านสื่อของเม็กซิโกนะครับผมก็ดูเหมือนว่าทางศาลเนี่ยนะครับจะสั่งให้ตัวของโอวิดิโอนั้นต้องถูกกักขังไว้อีก60วันนะครับผมก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายอะไรโดยสถานที่การกักขังของเขาอยู่ที่คุกที่มีการคุ้มกันสูงสุดอัลติพาโนนั่นเองครับแต่ทีนี้เองหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าการให้ยังอยู่ในเม็กซิโกนานขนาดนี้เนี่ยอาจจะมีการเปิดทางให้เข้าไปช่วยเหลือหรือเปล่านะครับเพราะว่าแน่นอนแหละกลุ่มซินาลัวคาเทลก็มีอำนาจจำนวนมากมายมหาศาลล้นพ้นเม็กซิโกเลยนะอย่างตัวของเอลชาโปผู้เป็นพ่อเองเนี่ยก็เคยถูกขังอยู่ในคุกแห่งนี้นะครับและแม้ว่าจะเป็นคุกที่มีการคุ้มกันสูงที่สุดตัวของพ่อของเขาก็เคยหนีมาได้ด้วยนะครับผมโดยการขุดหลุมลงไปใต้คุกเนี่ยมีการทำอุโมงค์มีการเตรียมมอเตอร์ไซค์อะไรเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแค่ลงมาในหลุมแล้วก็ขับออกไปเลยนะครับผมซึ่งในคราวนี้เองเนี่ยก็มีการเพิ่มการคุ้มกันในคุกมานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถหยุดการแหกคุกของตัวของโอวิดิโอได้หรือเปล่าสถานการณ์ณตอนนี้เองหลังจากการจับกุมเนี่ยก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นอยู่ในหลายพื้นที่มีการทำลายข้าวของทำลายรถยนต์ต่างๆมีการส่งกำลังพลโดยแก๊งค้ายาเนี่ยนะครับมาโจมตีเฮลิคอปเตอร์นะครับผมด้วยอาวุธที่เป็นอาวุธต่อต้านรถถังอาวุธต่อต้านอากาศยานและรวมไปถึง sniper หนักที่เอาไว้ยิงพวกเครื่องบินหรือว่ายิงเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยนะแล้วก็มีการส่งอาวุธกันมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมมีการต่อสู้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ซึ่งคลิปการต่อสู้เองเนี่ยก็มีอยู่เต็ม TikTok เลยครับเราก็จะหยิบยกบางส่วนมาให้ดูนะครับผมและนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเม็กซิโกเลยเรียกได้ว่าเป็นสงครามระหว่างแก๊งพ่อค้ายาแล้วก็ทางฝั่งของรัฐบาลเลยนะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูรายงานถัดไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการอัปเดตอะไรออกมาบ้างนะครับผมแต่ณตอนนี้นี่คือเหตุการณ์ปัจจุบันเลยนะครับท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไง ทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ